สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำ นะครับ ครับพบกันคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็นำวิธีการติดตั้งชุดฝักบัว Rain Shower นะครับ หรือฝักบัวใหญ่นะครับฝักบัวสายฝนนะครับ ครับจะมีวิธีการติดตั้งกันแบบใดนะครับ มารับชมไปด้วยกันนะครับ กับผม ช่างนันพาเฮ็ดพาทำนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครับเชิญติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับก็ตรวจเบิ่งอุปกรณ์ที่บรรจุมาในกล่องให้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ ตรวจเบิ่งว่ามีครบถ้วนบ่นะครับ อุปกรณ์ที่ บรรจุมาในกล่องนะครับ นี่ก็จะเป็น ฝักบัวใหญ่นะครับฝักบัว Rain Shower นะครับ แล้วก็มีฝักบัว เล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับก็จะมี ที่ยึดจับฝักบัวนะครับ แบบสไลด์นะครับ แล้วก็ ขายึด ก้านนะครับ ขายึดก้าน Rain Shower นะครับ สายน้ำดีนะครับ แล้วก็สายน้ำดีของฝักบัวนะครับ ตัวเล็กนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็น วาล์วเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับ วาล์วปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นคือ ก้านนะครับก้านฝักบัว Rain Shower นะครับ ก้านของฝักบัวใหญ่นะครับ จะมีเกลียวในนะครับตัวนี้เกลียวใน ครับขั้นตอนต่อมาก็หาระยะจุดติดตั้ง ก้านฝักบัว Rain Shower นะครับ ผมจะใส่ ระดับน้ำนะครับ เป็นตัวตั้ง กับก้าน Rain Shower นะครับ เพื่อจะได้ความตรงนะครับ ในแนวตั้งนะครับ การติดตั้ง ก้าน Rain Shower เราก็จะได้ ตรงนะครับ ในแนวตั้งนะครับ จะได้ตรงจะบ่ได้เอียงไปเอียงมานะครับ โดยการใส่ระดับน้ำนะครับ เป็นตัววัดนะครับ กับผนังนะครับ ตรงกับ นะครับไปตรงกับวาล์วปิดเปิด ของน้ำนะครับสำหรับการ Rain Shower นะครับ ไปตรงกันนะครับ ครับขั้นตอนต่อมาครับก็หาตำแหน่งติดตั้งขายึดก้านฝักบัว Rain Shower นะครับ จะเป็นก้านนะครับจะเป็นแป้นนะครับ แป้นเกลียวนะครับ สำหรับยึด ขานะครับขาที่จะยึด กับก้าน Rain Shower นะครับ เพื่อให้ก้าน Rain Shower ของเราแข็งแรงนะครับ โดยการ mark จุดนะครับเพื่อจะนำสว่านมาเจาะนะครับ หลังจากนั้นก็นำสว่านมาเจาะรูที่ผนังนะครับ เพื่อจะทำการยึด นะครับยึดแป้น ของขายึด Rain Shower นะครับ เจาะด้วยกัน4รูนะครับ แป้นละ2รูนะครับบนล่างนะครับ ครับต่อมาก็ฝังผูกยางครับเข้าไปในรูผนังที่เจาะไว้นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับนำแป้นเกลียวของขายึดก้าน Rain Shower นะครับ มายึดด้วยสกรูเข้ากับผนังนะครับ ตามรูที่ใส่สว่านเจาะไว้นะครับ อาจจะแป้นละ2รูนะครับ แป้นสำหรับ ยึดขานะครับยึดขาจับก้านนะครับ ครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ พอยึดสกรูเข้าไปแล้วนะครับ เป็นแป้นสำหรับ ยึดขาก้านนะครับขาจับก้านนะครับ ครับต่อมาก็ประกอบชุดขายึดเข้ากับก้านฝักบัว Rain Shower นะครับ ชุดขายึดนะครับ จะมี2ชิ้นนะครับชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับ แล้วก็นำ ที่ยึด ฝักบัวตัวเล็กนะครับ ที่ยึดแบบสไลด์นะครับของฝักบัวตัวเล็กนะครับ จะมีปุ่มกดนะครับกดปุ่มเข้าไปแล้วก็ กดปุ่มเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปสอดเข้ารูนะครับเขา นำไปสอดเข้ากับ ก้านนะครับ แบบนี้นะครับสอดเข้าไปนะครับกด แล้วก็เลื่อนไปนะครับสไลด์ไปนะครับ นี่คือ เป็น ที่ยึดฝักบัวตัวเล็กนะครับที่ยึดแบบสไลด์นะครับ กดแบบนี้นะครับก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ที่ยึดนะครับที่ยึดแบบสไลด์นะครับยึดฝักบัวตัวเล็กนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็นำ ขายึดก้าน ตัวล่างมา สวมเข้าไปอีกนะครับ แล้วนำไขควงนะครับมา ขันสกรูนะครับ สกรู เพื่อ ให้ขายึดก้าน ยึดกับก้านจะได้แน่นนะครับให้แน่นนะครับ นำสกรูล็อกนะครับสกรูล็อกให้แน่นนะครับ ล็อกกับขาก้านนะครับ ล็อกขายึดก้านกับก้านนะครับ ให้แน่นนะครับ นำวาล์วเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับติดตั้งเข้ากับก้าน Rain Shower นะครับ ผมจะใส่เทปพันเกี่ยวพันก่อนนะครับ เพื่อ ป้องกันการรั่วซึมของน้ำนะครับ ครับด้านนี้จะเป็นด้านยึดกับ การ Rain Shower นะครับด้านนี้จะมีข้อต่อนะครับ มันก็จะนำเกี่ยวทำเทปพันเกี่ยวมาพัน คือกันนะครับ ป้องกันการรั่วซึมของน้ำนะครับ นี่คือข้อต่อนะครับ นำด้านนี้ไปหมุนเข้ากับการ Rain Shower นะครับ หมุนเข้ากับการฝักบัว Rain Shower นะครับ จะมีลูกยางอยู่ข้างในนะครับมี ยาง O-ring นะครับ อยู่ข้างใน กันการรั่วซึมของน้ำนะครับ ครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ การประกอบชุดก้านเข้ากับ วาล์วเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับก็ จะนำในลักษณะนี้แล้วนะครับยึดให้แน่น นะครับยึดขาจับ ก้านให้แน่นแล้วก็นำไป ติดตั้งนะครับ เข้ากับแป้นที่เรา ได้ยึดกับผนังไว้นะครับ นำขายึดก้านฝักบัวหมุนยึดเข้ากับ แป้นเกลียวที่ผนังนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ให้แน่นแข็งแรงนะครับ แต่ละรุ่นนะครับของชุดฝักบัว Rain Shower อาจจะ การประกอบอาจจะต่างกันไป นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าเพราะว่าแต่ละรุ่นที่ผลิตออกมา อาจจะมีชิ้นส่วนที่ แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าก็คล้ายๆกันนะครับ ในการ ประกอบก็จะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นวัสดุอาจจะเป็น เกลียวอาจจะเป็นสกรูอาจจะต่างๆกันไปนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำสายน้ำดีนะครับมาต่อเข้ากับวาล์วเปิดปิดน้ำนะครับ วาล์วเปิดปิดน้ำแบบปกติที่เราใส่ กับฝักบัวนะครับเป็น stop valve นะครับเขาเรียก stop valve นะครับ นำสาย น้ำดีมาหมุนเข้ากับ วาล์วปิดเปิดน้ำนะครับหรือ stop valve นะครับ ครับอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งกับหมุนเข้ากับ วาล์ว ปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับ การต่อสายน้ำดีนะครับอย่าลืมใส่ ยางโอริงนะครับ จะมียางโอริง แถมให้พร้อมทุกอันนะครับ ของสายน้ำดีนะครับจะมียางโอริงนะครับ ก็พยายามนะครับอย่าลืมใส่นะครับ ครับนำสายน้ำดีอีกเส้นหนึ่งนะครับมาต่อเข้ากับฝักบัวตัวเล็กนะครับ นะครับนำด้านนี้นะครับมาหมุนต่อเข้ากับ หัวฝักบัวตัวเล็กนะครับ ใส่ลูกยางโอริงนะครับเข้าไปนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำสายน้ำดีอีกด้านต่อเข้ากับวาล์วปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับ ของ Rain Shower นะครับ หมุนให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมนะครับ หลังจากนั้นก็นำฝักบัวตัวเล็ก ขึ้นไป ยึดกับ ที่ยึดฝักบัวแบบสไลด์นะครับ ขึ้นไปสวมกันนะครับ สวมกับ ที่ยึดฝักบัวนะครับ ครับ ต่อจากนั้นนะครับ นำฝักบัว Rain Shower นะครับ หรือฝักบัวใหญ่นะครับ มาหมุนต่อเข้ากับก้าน Rain Shower นะครับ โดยใช้ลูกยางโอลิงนะครับยางโอลิงเข้าไปนะครับ กันรั่วซึมนะครับ นะครับนั่น ไปหมุนเข้ากับ เกลียวของ ก้าน Rain Shower นะครับ จะมีเกลียวนอกนะครับ หมุนเข้าให้แน่นนะครับ ให้แน่นพอประมาณนะครับ พอถึงมือนะครับ ปรับรับฝักบัวให้ได้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เปิดวาล์วน้ำเพื่อตรวจสอบหาจุดรั่วซึมของน้ำนะครับ ของ Rain Shower นะครับ นี่คือตัวปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับ หมุนขึ้นมาด้านบนนะครับ จะเป็นของ Rain Shower นะครับ ฝักบัวตัวใหญ่นะครับ พอหมุนลงไปด้านล่างนะครับ จะเป็นของฝักบัวตัวเล็กนะครับ ฝักบัวตัวเล็กจะทำงานนะครับ ถ้าอยู่กลางนะครับ อยู่กลางจะเป็นฝักทำงานพร้อมกันทั้งสองอันนะครับ ทั้งฝักบัวตัวใหญ่ทั้งตัวน้อยนะครับ ครับสำหรับวิธีการติดตั้ง ชุดฝักบัว Rain Shower นะครับ ได้เสร็จลงเรียบร้อยแล้วครับพร้อมใช้งานนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับบ่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนัน นำแน่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจากลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ